และก็วันนี้เมื่อวานนี่เนี่ย โยม บ้านนาคัง โยมอุปถัมภ์ปทัก แต่ก่อนก็พ่อบ้านไงนี่นะเป็นผู้พานำไหว้พระในวัดของเราเป็นทายก เสียไปเมื่อปีที่แล้วนะ อายุก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วก็มากพอสมควร แต่ปีนี้รู้สึก แม่บ้าน โยมผู้หญิงก็จากไปอีกห่างกันกับเมื่อถามเมื่อเช้าเนี่ยเอ้ย ตากับยายห่างกันเท่าไหร่วะ หนึ่งปีกับหนึ่งวัน โอ้แสดงว่านัดพบกันแล้วเนี่ยนะวะ ลุงหนวดลุงหนวดนัดพบกับยายเลยเนี่ยวะมันห่างกันทำไมมันห่างกันน้อยเหลือเกินหนึ่งปีกับหนึ่งวันนะ นี่แหละจากไปเมื่อวานเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายแต่ถึงยังไง พวกเราที่อยู่เบื้องหลังอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเท่านั้นนะ ชีวิตมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันตายทุกคน คำว่าตายตายคำนี้เห็นคนอื่นตายเนี่ยเราก็ทำทำใจได้ก็ธรรมดาละเกิดแก่เจ็บตาย แต่พอตัวเองจะตายเข้าจริงๆมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นได้ เออมันปากสั่นมันขาอ่อนเข้ามาทันทีเพราะงั้นแต่เออมันใจสั่นเข้ามาทันทีแล้วกันในความกลัวตายเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดา เพราะนั้นก่อนก่อนที่จะถึงวันนั้นนะ พวกเราก็ควรจะสั่งสมคุณงามความดีควรจะสั่งสมบุญกุศล ไว้ก่อนพอเราจะเดินทาง ต่อไปภายภาคหน้าเราต้องเตรียมเสบียงเอาไว้ ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดนะ พระพุทธเจ้าไปพิสูจน์ดูแล้วที่โคลนต้นโพน่ะปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้นะ แสดงว่า พระพุทธเจ้ารู้เลยว่าตายแล้วไม่สูญ ถ้าสูญแล้วจะระลึกชาติผลหลังได้ยังไงใช่ไหมถ้าไม่มีเมื่อวานเกิดพระโลกพระเลขขึ้นมาวันนี้วันเดียวนะไม่มีเมื่อวานเนี่ย เราจะระลึกถึงเมื่อวานได้ยังไงใช่ไหม ที่ระลึกถึงเมื่อวานนี้ได้ก็เพราะมันมีเมื่อวานนี้มันจะมาถึงเมื่อนี้ แล้วก็อนาคตเลยทีนี้อนาคตวันพรุ่งนี้มีไหม พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเนี่ยเราก็บอกว่ามีทำไมไม่เออมันมีได้ยังไงเพราะมันเคยมีมามาก่อนแล้วนะ นั่นแหละ เพราะนั้นตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกเพราะนั้นท่านจึงให้ สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ อย่าตั้งอยู่ในความประมาท ถ้าคนเราเนี่ยเกิดมาแล้วตายไม่เป็นเนี่ยถูกหลวงพ่อเคยพูด ถ้าตายไม่เป็นเกิดมาแล้วเกิดคนนั้นก็ยังคนนี้ก็ยังคนนั้นก็ยัง ต่อไปมนุษย์มันจะอยู่ เออ อยู่ในเข่งเดียวกันเหมือนกันเหมือนกับอึ่งอ่างจับเข้ามาในเข่งเดียวกัน พวกเราก็จะเอาอย่างนั้นไหม ตายไม่เป็นใช่ไหม เออมันอยู่เหมือนกับอยู่ในเข่งเดียวกันทับซ้อนกันอยู่นะ ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวไหนตัวอยู่ข้างล่างตัวอยู่ข้างบนมันมันคนตายไม่เป็นใช่ไหม โอ้ยหลวงพ่อโอ้ยขอตายดีกว่าเอางั้นเถอะถ้ามันอยู่ในเข่งอย่างนั้นนะเออถ้ามันตายไม่เป็นจะเป็นยังไง มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม เกิดมาไม่รู้เท่าไหร่ กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนปีนะ ถ้ามนุษย์ตายไม่เป็นสัตว์ตัวไหนเกิดมาแล้วตายไม่เป็น มันจะมากขนาดไหน นะ เพราะนั้น ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ย ถึงจะเป็นธรรมชาติก็จริงอยู่แต่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เวียนว่ายตายเกิด ซึ่งสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน พวกเราได้มาเกิดในพื้นแผ่นดินไทยในอดีตชาติพวกเราก็คงจะได้สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ เออสาธุเนอะเหมือนกับเราเกิดมาชาตินี้แหละ เกิดมาชาตินี้เราก็ได้ทำบุญ เวลาจะทำบุญแล้วก็จบบนศีรษะสาธุเนอะเกิดมาพบหน้าชาติหน้าขอให้ผู้ข้า ไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมอย่าให้ผู้ข้าได้พบประสบ ต่อสิ่งมหันตภัยทั้งหลายทั้งปวงอย่าให้ได้จะได้พบคนพาล อย่างนี้ คือเราตั้งความปรารถนา ในจิตในใจของพวกเราเอาไว้ เพราะนั้นเราจะมาเกิด ได้มาเกิดในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย ก็ได้มาเกิดพบหลักพระพุทธศาสนาได้มาเกิดพบพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้พบ ประเทศชาติบ้านเมืองพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ทรงคุณธรรม แล้วก็ได้พบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักพระธรรมวินัย นี่แหละอันนี้ก็คงจะเป็นบุญกุศลของเรา ความปรารถนาของเราในอดีตชาติเนี่ย ปุเพจกตปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิ ถ้าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราประมาทเนี่ยเกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็จริง เกิดมาพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จริง เออถึงจะเกิดมาพบพระพุทธเจ้าก็เถอะ แต่เราตั้งตนไว้ไม่ชอบทีนี้ กินเหล้าเมายาเที่ยวสัมมาเลเทเมาไม่ได้สนใจเรื่องคุณงามความดี ไม่ได้เลือกไม่ได้สนใจเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา ไม่ได้สนใจเรื่องคุณบิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ไม่ได้สง เอ่อไม่ได้สนใจการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดี ไม่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ออกจากชาตินี้ไปนั้นตกต่ำเลยได้เลย หัวทิ่มบ่อแล้วงั้นเถอะ อันดับแรกเพราะตัวเองทำกรรมชั่วนะตกนรกหมกไหม ออกจากตกนรกหมกไหมขึ้นมากับมาเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉาน กว่าที่จะมาเกิดมาเป็นมนุษย์ได้อีก มันต้องใช้เวลาอีกเหมือนกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนบอกพวกเราท่านทั้งหลาย ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีบุญเก่าพามาเกิด ในเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ให้สั่งสมคุณงามความดีไว้เนอะอย่าประมาท ตายแล้วไม่สูญ นรกสวรรค์มีจริง บาปบุญคุณโทษมีจริง ในชาตินี้ก็เถอะ นรกมันมีนรกเมืองมนุษย์คืออะไรคือคุกคือตารางนั่นนะสวรรค์คือคืออะไร คือความอยู่เย็นเป็นสุขมีเงินคำทรัพย์สมบัติใช้สะดวกสบายไปที่ไหนสะดวกสบายอันนี้แหละสวรรค์เมืองมนุษย์ที่เห็นเห็น นรกเมืองมนุษย์ก็อย่างที่ว่านั่นนะ ทำไมเขาจึงไปตกนรกอย่างนั้นเพราะเขาทำกรรมชั่ว กรรมชั่วคืออะไรไปลักไปปล้นไปจี้ไปขโมยไป เบียดไปบังไปอะไรเขาจับเข้าคุก เพราะเหตุอะไรเพราะทำกรรมชั่ว คนที่ทำกรรมดีนั่นคืออะไรประกอบคุณงามความดีทำมาหาเลี้ยงชีพสัมมาชีพ คิดดีพูดดีทำดี ไปที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขในเพื่อนในฝูงในหมู่ในคณะ ไม่ได้เบียด ทำให้คนอื่นเดือดร้อนกับตัวเอง นี่แหละบุญกุศลมัน เกิด เพราะในปัจจุบัน คนนั้นก็อยู่เย็นเป็นสุข ไปที่ไหนๆก็มีแต่คน นับ ยกย่องเชิดชูบูชานับถือนะเพราะเหตุไรเพราะเขาเป็นคนดีนะ นี่แหละ ความดีไปทางนู้น ทำความชั่วมันไปทางนี้ทางต่ำ เพราะนั้นพวกเราให้เลือกทำคุณงามความดี อย่าไปทำแต่กรรมที่มันไม่ดี กรรมที่มันไม่ดีนั้น เราจะเดือดร้อน เมื่อเมื่อภายหลัง ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีจะส่งเสริมให้มีแต่ความสุขความ สบายใจเย็นใจนะ ได้มาวัดหลวงพ่อทั้งทีหลวงพ่อก็ให้แนวความคิดหรือเป็นสิ่งที่ นำ เป็นแนวความคิดทาง จิตใจให้แก่คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังนะ แต่บางคนอาจจะไม่ได้ยินได้ฟังอย่างที่หลวงพ่อพูดนะแต่บางท่านบางคน ก็ได้เข้าไปศึกษากับครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านอาจจะได้พูดได้อะไรให้แก่พวกเราได้ยินได้ฟังแต่ถึงยังไงก็เถอะ กิเลสของเราเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะ พอไปห่างๆเหินๆไปสักหน่อยมันก็หุ้มเข้าเออมันเกิดขี้สนิมเกิดเข้าเกิดเข้าเหมือนกันนะ แต่พอได้ยินได้ฟังสักครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนกับ พระอาทิตย์ เออมันกับ เมฆหมอกมันเบาบางขึ้นมาก็เออมองเห็นอะไรได้บ้างฮะ แต่พอเราไม่ได้สนใจเข้ามามันก็เกิดเข้าอีกอย่างเก่านั่น เพราะนั้นต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอาศัยการศึกษาธรรมะฮะ เมื่อเราศึกษาแล้วก็นำมาคิดไตร่ตรองด้วยเหตุและผล จิตใจของเราก็จะเป็นศีลเป็นธรรมขึ้นมานะแต่ถ้าเราไม่ได้คิด มีแต่ปรุงฟุ้งไปแต่ทางโลกอยู่เสมอ มีแต่เอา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 อยู่ ไม่คิดว่าตัวเองจะตาย มันก็จะลุ่มหลงมัวมัวเมาไปเรื่อยๆอย่างนั้นกิเลสราคะโทสะโมหะ มันจะทับถมจิตใจของเราพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามีธรรมะในจิตใจแล้วเอ้ยชีวิตของเรา มันไม่ถึงร้อยปีนะวะ ควรจะสั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ อย่าตั้งอยู่ในความประมาทจนเกินไปนะ ควรจะให้ทานรักษาศีลภาวนาควรจะดูแลบิดามารดา ควรจะช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนก็จะให้ขาดตกบกพร่องประโยชน์คนอื่นก็จะให้ขาดตกบกพร่อง ด้วยความไม่ประมาทนะอันนี้คือพระพุทธเจ้าท่านสอนท่านบอก พวกเราท่านทั้งหลาย ตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร